สวัสดีครับอยู่กับ petepete ch อีกแล้วนะครับ เย้ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม SimCity อีกแล้ว ในวันนี้นะครับเราก็มีเรื่องที่ขาดอีกแล้วก็คือ ขาดที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เผาขยะหรือเปล่านะ Small garbage dump มันเป็นที่เผาขยะ ไม่ได้แคสเกมมานานนะ ส่วนใครที่ติดตามอยู่ก็มากันแล้วนะ ดูวิดีโอขอตัดหน่อยนะครับ ถ่ายต่อได้ เอาอันนี้ เปิด ได้เหรียญ ดีดี เพราะตอนนี้เราต้องการ small garbage dump มากเลยนะฮะ ก็อันนี้มันก็จะเป็น เรื่องที่เราปลดล็อกใหม่อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ จะปลดล็อกบีชเฮ้ย จะปลดล็อกอันนี้แล้ว ต้องใช้ทั้ง20,000แต่ไม่เป็นไรมันเป็นที่ท่องเที่ยว ก็เหมือนไอ้สมุดเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะต้องใช้เลยนี่ เนอะ โอเค สร้างอะไรดี สร้าง small garbage dump ก่อนดีกว่า ว่าตอนนี้มีแค่2ที่เองไม่เพียงพอสำหรับ ประชากรมวลมนุษย์ นะ ต้องสร้างเพิ่ม 6,000 12,000 สร้างไอ้นี่ดีไหม สร้างไอ้นี่เลยดีไหมเนี่ย แบบ พี่กำจัดรีไซเคิลขยะแบบ อัตโนมัติ 60,000 บาท ไม่เอาอะ อย่างตังไม่พอ โอ้ยไอ้นี่ก็มลพิษเยอะไป นี่ อันนี้หนักเลยอะ อันนี้แล้วกัน ขยะให้ได้มากที่สุด ประมาณนั้น เราไม่มีถนนตัดจะไปสร้างไอ้ พวกนั้นเพิ่มอีกแล้ว ก็เลยต้องมาสร้างไป ที่ใกล้เมืองอะ ทำให้แบบ มลพิษเสียอะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าเราวางตรงนี้ได้นะ มันก็จะพอไปชั่วขณะ รู้สึกว่าต้องตัดถนนเพิ่มละ ตรงไหนดี ตรงไหนดี แล้วเราต้องย้ายบ้าน ไอ้บ้านพวกนี้มันเริ่มจะไปติดกับโรงงานแล้ว แฮะ ใช่ แล้วก็ เพราะมลพิษเนี่ยมันขยายตัวเร็วมาก เราก็เลยต้องเพิ่งรู้นะด้วยว่ามีประชากรตายได้ด้วยอะ คือมันจะค่อยๆลดประชากรลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆ เพราะมันจะตายใช่ไหม อัตราการตายเฉลี่ยมันก็สัก100 คนได้ ซึ่งมันเยอะมากเลย ไม่รู้ทำไมมันเยอะแต่สร้างเนี่ย มันสร้างบ้านเพิ่มได้นะ แต่ว่าไม่อยากสร้าง นี่ครับได้ทำหมู่บ้านเขตใหม่มา2หมู่บ้านแล้วนะ นี่เป็นหมู่บ้านเขต อะไรเนี่ย ทำไมแหลก ฮะ โอเค นี่ก็เป็นหมู่บ้านเขต เรียกว่าอะไรอะ เซาปาร์คใต้นะนี้ หมู่บ้านเขตเซาปาร์คเหนือนะ เซาปาร์คเหนือก็จะใหญ่กว่า แต่เซาปาร์คใต้จะเล็กกว่านะ แต่ก็กำลังพัฒนาอยู่อะไรอย่างนั้นนะ นี่ก็คือ City Hall หรือว่าใจกลางเมืองนั่นเอง ใจกลางเมืองก็มีตึกวิวัฒนาการพัฒนาการหลายอย่างเลยนะ ก็มีเยอะแยะกันไปไล่ๆๆๆๆๆๆกันไปนะ เราจะต้องไปหาตังค์ก่อนเลย ต้องขายของ มีอะไรขายให้หมดนะ พูดออนเซล ขายผ้านะ ขายผ้า ให้มันครบ 5,000 ดีไหม ต้องเพิ่มราคาให้ได้มากที่สุด โอเค เพิ่มแล้ว แล้วก็ ยังไม่มีคนมาซื้อเลยนะ ต้องค่อยๆอดทนรอไปนะ อาจจะมีแคสเกมโกดัส หรือว่าเมกาสงครามสัตว์เลี้ยงโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนชอบดูโปเกมอนไง อย่างคลิปที่เคยลงว่า โปเกมอน XY อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นตอนที่กาเบียสสะกดจิตอะไรอย่างงี้มั้ง นี่ small small เรียกว่ามินิเลยก็ได้ แกล้งมันออกมา <laughs> ไม่เอาที่ความสุขลด นี่ยิ่งอยู่ 30% อยู่แล้ว ถ้าลดลงไปอีกนี่ก็ ไม่เหลือนะ <laughs> มันจะส่งผลต่ออัตราการผลิตตังของเรามากเลยนะ แต่ว่า มันก็เคลื่อนขึ้นมาเป็น 7,115 แล้วนะ งั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราได้ขนาดนั้นก็ 10,000 โอ้โห คงจะยอดเยี่ยมน่าดู นี่ไง เอ็กซ์เลย ต้องตัดถนนให้เขาเพิ่มแล้ว มันไม่พอ จุด โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค เราจะตัดถนนเป็นสายแบบนี้ แล้วก็ว้าว แล้วก็เอาไอ้พวก small garbage dump มาไว้นี่ ก็ย้าย ไว้นี่ ที่จะเป็นบล็อกที่ไว้ที่ทิ้งขยะนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำการขยายเมืองไปเรื่อยๆรู้สึกตรงนี้จะอยู่ไม่ได้แล้วนะแต่ถ้าอยู่ได้ก็โอเคนะ ไฟก็พร้อมมลพิษมาถึงไหมไม่มาถึงนะโอเค มลพิษมาไม่ถึง โอเคมลพิษมาไม่ถึง ดูมลพิษ นี่ก็คือมลพิษทั้งหมดที่เราก่อสร้างไว้นะ ของตรงนี้ด้วยนะมันก็จะขยายออกมา บ้านหลายๆบ้านก็ยังอยู่นะมันเคยมีบ้านหนึ่งแหละ บ้านหลังนี้แหละคือไฟ ตอนนั้นไม่มีสถานีไฟเขาเรียกว่าอะไรอะ สถานีขออนุญาตตัดแบบนึงนะครับ โอเคต่อกันได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ คือไอ้ quest อันนั้นแล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะไอ้พวกนี้ไม่รู้จะอัปเกรดได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้ายังไงก็ที่คนที่เคยเล่น SimCity เนี่ยก็ ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะ ว่า ไอ้ตึกที่เราพัฒนาเป็น tower แล้วเนี่ยมันจะอัปเกรดอีกได้ไหม ถ้าอัปเกรดอีกได้ก็ ดีไปถ้าอัปเกรดไม่ได้ก็ ไม่รู้แฮะ <laughs> ไม่รู้จะทำไงต่อไปโอเค อันนี้อาจจะนานๆหน่อยนะเพราะว่า ต้องรอให้ตังค์มันเพิ่มพูนเข้ามาแบบนี้มีคนซื้อแล้ว ซื้ออันนี้แล้วเราก็ให้อันนี้ไปโซเชียลนะ ใส่ของเพิ่มด้วยแล้วจะ ขายอะไรดี ขายอันนี้ดีกว่าเอาราคาเยอะๆเลย เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ <laughs> เสียงจะแหบๆหน่อยนะเพราะเพิ่งตื่นเนี่ย จุด ราคาเยอะๆเลยสูงๆต้องราคาสูงๆ700ดีไหม800เลย เร็วอีกไม่กี่วินาทีเท่านั้นจะ ออฟรี investing ไปเร็ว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 800ด้วย800ก็ดี800ก็ดี900เลยอ่ะ โอเค800สูงสุด800นะ โซเชียล อย่างนี้ invest อยู่โอเคโซเชียลบ้าง 2 อันแล้วก็ปลูกโซเชียลนะ มีวิดีโอให้ดูอีกแล้วก็ โอเคจะมาเปิดกล่องกันเลยนะครับ เปิด ได้เหรียญเย่ อู้ตอนนี้ได้เหรียญเป็นอะไรที่ดีใจมาก เฮ้ย ซื้อได้อีกอันแล้ว พอแล้ว เพียงพอต่อประชากรบนโลกนี้แล้ว โอเค ก็ซื้อเลย purchase ซื้อเลย ซื้อเลย ปึ่ม พอแล้ว ขยะพอแล้ว เมืองทุกคนมีความสุขแล้ว เย้ โอเค ตอนนี้ทุกคนก็มีความสุขแล้วนะ ก็เหมือนเดิมและจะอัปเกรดอะไรก็ได้แล้ว โอเค อัปเกรดดีกว่า นี่ก็อัปเกรดได้เหมือนกัน โอ้โห ประชากรพวกนี้ ชอบมากนะ เขาเป็นเหรียญเป็นยังไง โอเค ความสุขก็เพิ่มพูน เพิ่มพูน ตังก็มาเหมือนกัน โอเค แล้วก็สร้างบ้านเพิ่มดีกว่า เอ้ย เพิ่งสร้างดีกว่า เดี๋ยวขยะไม่พออีก ต้องเก็บตังค์สร้างขยะเพิ่มอีก โอเค เราจะเก็บตังค์สร้างขยะเพิ่มอีกนะ อันนี้ก็ไปซื้อบ้านคนอื่นเขาก็ได้นะ ฟู้ดแพงเนี่ย มีใครขายฟู้ดแพงบ้างปะเนี่ย ทีน่าซิตี้บันตา เอาก็ไม่มี หมดแล้วอะ คงจะไม่ขายแล้วมั้ง โอเค แล้วก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ทีนี้เราไม่รีบนะ บ๊ายบาย